Ariana Grande ประกาศปล่อยอัลบั้มใหม่ Eternal Sunshine ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วครับว่า Ariana Grande จะปล่อยอัลบั้มชุดใหม่ที่มีชื่อว่า Eternal Sunshine ออกมาในวันที่ 8 มีนาคมที่จะถึงนี้ครับ โดยตอนนี้มีการเปิดให้พรีออเดอร์อัลบั้มล่วงหน้าอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ บนเว็บไซต์ของ Ariana Grande โดยมีทั้งแผ่น CD และแผ่นไวนิลที่จะมีปกแบบพิเศษถึง 4 แบบครับ โปรเจกต์อัลบั้มใหม่นี้นะครับถือว่าเป็นโปรเจกต์แรกกับผู้จัดการคนใหม่นะครับหลังจาก Ariana Grande เพิ่งจะยุติการร่วมงานกับผู้จัดการคนดังอย่าง Scooter Braun ครับที่ทำงานคู่บุญกันมายาวนานถึง 10 ปี และเป็นอัลบั้มชุดที่ 7 ที่แฟนๆ รอคอยกันมาพักใหญ่ครับสำหรับอัลบั้มชุด Eternal Sunshine นะครับได้มีการส่งซิงเกิลแรกก็คือ Yes and ออกมาให้แฟนๆ ได้ฟังกันไปแล้วครับ
In case you haven't noticed, well, everybody's tired.
โดยเป็นเพลงที่ Ariana Grande ได้แรงบันดาลใจมาจากเพลง Vogue ของ Madonna ที่มีเนื้อหาบอกเล่าชีวิตเรื่องราวส่วนตัวของตัวเอง ซึ่ง Madonna เองก็เป็นหนึ่งในศิลปินที่ Ariana Grande ชื่นชมอยู่แล้วครับสำหรับอัลบั้ม Eternal Sunshine นะครับมีแฟนๆ ตั้งทฤษฎีเกี่ยวกับผลงานชุดนี้เอาไว้กันมากมายครับหลายคนมองว่าอาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่อง Eternal Sunshine of the Spotless Mind ที่นำแสดงโดยจิมแคร์รีและเคทวินสเลตโดยตอนที่ Ariana Grande ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง Yes and ออกมาก็มี Easter egg ที่เป็นนามบัตรสีแดงพร้อมกับข้อความว่า AG7 และพิกัดของแผนที่ ซึ่งก็ตรงตามพิกัดของสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Eternal Sunshine of the Spotless Mind จน Ariana Grande ประกาศคอนเฟิร์มออกมาว่า ชื่ออัลบั้มชุดที่ 7 จะใช้ชื่อว่า Eternal Sunshine จริง ๆ ยังมีคนเชื่อนะครับว่า Eternal Sunshine เป็นการสื่อเนื้อหาไปถึงอดีตคนรักของ Ariana Grande ที่ชื่อว่า Mac Miller ที่ Ariana Grande เคยเดทด้วยครับ และ Mac Miller เคยบอกว่าตัวเองชื่นชอบภาพยนตร์เรื่อง Eternal Sunshine of the Spotless Mind แบบสุดๆครับและมักจะบอกให้ผู้หญิงที่ตัวเองคบอยู่ดูหนังของจิมแคร์รีเรื่องนี้เสมอๆ เพราะเนื้อหาของหนังมันบาดลึกมากครับ ส่วนปกอัลบั้มนะครับเป็นภาพระยะใกล้ที่พร่ามัวของใบหน้าด้านซ้ายของ Ariana Grande ครับกับริมฝีปากสีแดงสดจากลิปสติกแบรนด์ REM ของตัว Ariana Grande เองครับ
And say that shit with
ซึ่งตอนนี้นะครับซิงเกิลแรกอย่าง Yes and ก็กลายเป็นประเด็นให้แฟนๆ ได้เถียงกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะเนื้อหาที่ว่าด้วยความพยายามในการปล่อยวางจากความคิดเห็นของคนอื่น และยอมรับตัวเองหลังจากช่วงเวลาที่ยากลำบาก เป็นสิ่งที่แฟนๆ เชื่อว่า Ariana Grande เขียนให้กับตัวเองครับ และอีธานสเลเตอร์แฟนหนุ่มคนปัจจุบัน หลังจากความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มต้นจากการถูกกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์มากมายครับจากข้อสงสัยที่ว่าตอนที่เริ่มคบกันทั้งคู่อยู่ระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Wicked ที่ทั้ง Ariana Grande และอีธานสเลเตอร์แสดงครับ และช่วงเวลานั้นคนเขาก็นินทากันว่าทั้งคู่ยังไม่ได้ยุติความสัมพันธ์กับคู่แต่งงานของตัวเองก่อนหน้านั้นครับ เพลงนี้ก็เลยเป็นเหมือนกับเพลงที่ Ariana Grande เขียนให้กับตัวเธอเองและอีธานสเลเตอร์ครับกับกระแสและความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้น
Why?
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เพลง Yes and ก็เปิดตัวขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ตบิลบอร์ดได้อย่างสวยงามครับ ทั้งในชาร์ต Billboard Hot 100 Billboard Global 200 Billboard Global Excluding United States ซึ่งเพลง Yes and ก็นับว่าเป็นเพลงที่ 8 ของ Ariana Grande ครับ ที่สามารถไต่ขึ้นไปติดชาร์ตอันดับหนึ่งของ Billboard Hot 100 ได้สำเร็จครับ
Be